ผมเชื่อว่าทุกคนคิดนอกกรอบได้ ณ สมัยนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก โดยเฉพาะหลาย ๆ ธุรกิจ
Share of Thought พื้นที่แชร์ความคิดทางธุรกิจให้ทุกคนมีส่วนร่วมแบ่งปันความสำเร็จ จากธุรกิจครอบครัวครับ ต่อยอดเป็น BCL ในวันนี้ได้ยังไงครับ
ตระกูลเราก็ทำสิ่งทอมาประมาณเกือบ50 ปีแล้วนะครับ ตัวรุ่นผมเองส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ทำมาประมาณ20 กว่าปี เป็นรุ่นที่3นะครับ พอมาเป็นรุ่นผมขึ้นมาเราก็เลยเน้นทางด้านเรื่องของ trading นะครับ ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงหลัง ต้มยำกุ้งพอดี แล้วก็ประเทศจีนเริ่มเปิด ช่วงนั้นเนี่ยเราก็ได้ขยายตลาดไปทั้งมีการส่งออกจากในประเทศไทยส่งไปประเทศจีน แต่กลับกันประเทศจีนเนี่ยก็เริ่มเปิดแล้วก็เริ่มทำ production ขึ้นเยอะ เราก็เลย import เข้ามา แล้วก็มากระจายสินค้า นั่นก็เป็นจุดเริ่มธุรกิจ ของกลุ่มบริษัทที่เป็นรุ่นผมที่ทำขึ้นมา พอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยประมาณ 10 ปีหรือ 10 กว่าปี เราก็เริ่มรู้แล้วว่า สิ่งทอที่เราทำแบบนี้เราไม่มี competitive advantage มากกว่าคู่แข่งรายอื่น หรือคู่แข่งเริ่มขึ้นมาเยอะๆ เราได้เปรียบอยู่จริง แต่เรามองว่าในอนาคตถ้าเรายังแข่งอย่างนี้ไปอยู่เรื่อยๆเนี่ยมีแต่ลงกับลงกับลง เราก็เลยเริ่มคิดว่า เออเราจะทำอะไรดีที่ตอบโจทย์ แล้วก็สามารถทำให้องค์กรของเราเนี่ยอยู่ยั่งยืนต่อไปได้นะครับ ก็โชคดีที่ว่าเราได้ไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็ไปเห็น innovation ประกอบกับตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบศึกษา ชอบถาม ชอบอยากรู้ใฝ่รู้ใฝ่เห็นไปเรื่อยๆ เอ๊ะ innovation เขาทำยังไง เขาทำอะไรกัน โลกเราไปถึงไหนกันแล้ว เห็นตัวหนึ่งที่มาก็คือเรื่องของ antibacteria นะสมัยก่อน ซึ่งเป็นประโยชน์ common ทั่วๆไปก็คือเรื่องของกลิ่น คนใช้ทั่วๆไป เอ๊ะถ้ามาใช้ตัวนี้เรื่องของกลิ่นในตลาดส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ย จะทำมาจากการเคลือบทั้งหมด การเคลือบข้อเสียคืออะไร เราก็มานั่งวิเคราะห์ อ๋อ มันซักได้ไม่กี่ครั้ง คุณสมบัติก็จะหมด ประกอบกับว่าสารเคมีที่ใช้ ถ้าหล่นไปในสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไง เข้าสู่ร่างกายเราจะเป็นยังไง เราก็เลยไปเจอผู้คิดค้นนวัตกรรมท่านหนึ่งขึ้นมา แล้วเราก็เลย คุยเรื่องของ pain point ตัวนี้ แล้วก็ develop กันขึ้นมา
การพัฒนาในครั้งนี้มีอะไรเป็นจุดเด่นครับ
เราใช้ตัว Nano Zinc Scale เล็ก ๆ จริง ๆ ที่ประมาณ 40-80 นาโนมิเตอร์ เข้ามาผสมในโพลิเมอร์ของเราเลย แล้วตัวตรงเนี้ยมันจะได้เรื่องของฟังก์ชันที่เป็น permanent function ไม่ว่าซักกี่ครั้งก็จะไม่หลุดออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเราที่เราแตกต่างจากในตลาดที่มีอยู่ในเรื่องของการเคลือบ พอเราทำไปได้สักช่วงหนึ่งเราเริ่มจะแบ่งตลาดออกมาเป็นประมาณ 2-3 ตลาด ที่มาจากตัว innovation นี้เหมือนกันนะครับ สิ่งทอเหมือนกันก็คือเราใช้คำว่าเป็น smart textile เราใช้คำว่า hygienic textile ซึ่งเหมือนกับสิ่งทอสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ โดยที่ไม่มีกลิ่นนะครับสองที่เราแยกออกไปคือเรื่อง medical textile medical textile ก็แบ่งลงไปอีกว่าเป็นชุดยูนิฟอร์มของกลุ่ม บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาล รวมถึงผ้าปูที่นอน หรืออะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งทอที่อยู่ในโรงพยาบาลที่สามารถฆ่าเชื้อด้วยตัวมันเองได้ หรือยับยั้งการเจริญเติบโตของกลุ่มแบคทีเรียที่เยอะแยะอยู่ในโรงพยาบาลตรงนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ พอเราทำมาถึงช่วงหนึ่ง เราก็มองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราทำบนพลาสติกได้ไหม เพราะจริงๆตัวสินค้าที่เป็นโพลีเอสเตอร์เนี่ยก็เป็นพลาสติกชนิดหนึ่ง เราก็เลย มาทำบน พลาสติกที่มี PE PP PVC ขึ้นมา เพราะสามารถนำไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายมากที่จะสามารถให้เป็น anti-bac ด้วยตัวมันเอง ยกตัวอย่างเช่นเราทำ PE ที่เป็นตัว wrap หรือ PVC ที่เป็นตัว wrap เราก็สามารถลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบนอาหารได้
มีแนวคิดและอะไรเป็นสิ่งที่ยึดถือในการดำเนินธุรกิจครับ
เราบังเอิญก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยเราตกผลึกไปได้ประมาณ 5-60% แล้ว ว่าเฮ้ยมันไปได้แน่นะเราบริหารต้นทุนได้แน่นะ คุณสมบัติชัดเจนนะ เรา 2-3 อย่างนี้เราชัดเจนก่อน ช่วงทำไป 2-3 ปี เราเจอคนที่มีปัญหาหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเรื่องของแบคทีเรีย แล้วเรานำผลิตภัณฑ์ของเราที่เรานั่งคุยกับเขา เขาอยากได้อย่างเช่นผ้าปูที่นอนปลอกหมอน หรือถุงเท้า มันสามารถไปตอบโจทย์แก้ปัญหาเขา ไม่ว่า มีผู้ป่วยเบาหวานเป็นแผลเรื้อรังเกิดจากการติดเชื้อเฮ้ยลดการติดเชื้อได้จากภาพผลการทดสอบที่เราไปทดสอบเยอะๆ พอเราเจอเคสอย่างนี้เก็บขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราบอกเฮ้ยวันนี้คนนี้ก็ดีขึ้นนะ คนนี้ก็มีปัญหาน้อยลงเกี่ยวกับเรื่องของแบคทีเรียนะเราก็คุยอันเนี้ยผมให้กำลังใจตัวเองตลอดแล้วก็พยายามจะบอกในทีมบอกเฮ้ย นี่ไงสินค้าเราไปช่วยแบบนี้ได้ สินค้าเราไปทำให้คนแบบนี้ได้ เรามีความเชื่อจากที่เรามีประสบการณ์ จากผลที่ react จากในตลาดออกมา หรือผลจากการ user เนี่ยไปใช้มา เราเริ่มมั่นใจให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ลงทุนไปเยอะ บอกขออีกนิดนึงเถอะ เราไปช่วยคนได้นะ เราเริ่มจะเปิดตลาดได้แล้ว เราเริ่มจะขยายได้แล้ว คนเริ่มรับรู้แล้ว คนเริ่มเห็นแล้ว สู้ต่อไปสู้ต่อไป อันนี้ฮะเป็นการเรื่องของให้กำลังใจกันในทีมด้วย เพราะว่าในทีมเวลาเราทำอะไรเนี่ยเรามีการคุยกันสื่อสารกัน ทุกคนเห็นในภาพคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเองเวลาเราคุยกันก็คุยกันไม่ยากเท่าไหร่
ในธุรกิจนี้มีความท้าทายอะไรบ้างครับ
ตลาดช่วงเมื่อสักประมาณ 10 ปีที่แล้วเนี่ยทุกคนมองหาอะไรใหม่ๆ มองหา competitive advantage anti bacteria ก็เป็นตัวหนึ่งที่คนสนใจอยู่เยอะ แล้วเราก็เลยไปนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา แน่นอนตอนแรกเนี่ยทุกคนเปิดประตูรับฟัง แต่จะมีกี่คนที่เฮ้ยสนใจจริงๆ เห็นถึงความสำคัญแล้วไปต่อยอดกับสินค้าตรงนั้นจริงๆเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองทางด้านเรื่องของ communication เนี่ยเข้ามาเยอะมาก เริ่มมีการประชุมกับพนักงานกลุ่มผู้บริหาร หรือกลุ่มที่เป็น key man เฮ้ย ตอนนี้นะ เราทำนวัตกรรมตัวนี้นะ มันจะช่วยอะไรได้บ้าง 1 2 3 4 5 ตลาดเราจะไปยังไงได้บ้าง เราจะทำยังไงให้ต่อยอดไปได้ นี่คือสิ่งที่เราต้องพูดทั้ง ในจำนวนผู้ถือหุ้นหรือพี่น้องเรารวมไปถึงบุคลากรที่เป็น key man ที่เขาฝากชีวิตกับเราอยู่ เราต้องสร้างแผนกใหม่ขึ้นมาทำเรื่องของ communication เพื่อให้ ข้อมูลที่ออกไปเนี่ยแปลภาษาวิทยาศาสตร์เป็นแปลภาษาการที่เราเอาไปใช้สื่อสาร เพื่อให้เห็นถึงคุณประโยชน์คุณสมบัติตรงนี้เนี่ยมันทำให้องค์กรของเราเนี่ยตอนนั้นมันต้องต่อสู้กับความคิดมากเลยเฮ้ยเรามาทางด้านสายวิจัยเราก็อยากพูดให้มันเยอะพูดให้คนเห็นว่าเฮ้ย เราของจริงนะเราทดสอบมาจริงๆนะเราพัฒนามาจริงๆนะกว่าจะได้ถึงวันนี้เราผ่านอะไรมาเยอะแยะมากแต่เราก็พอมันถึงจุดหนึ่งปุ๊บคอน sumer ต้องการแค่รู้ว่า ใช้แล้วมันดียังไง คุณ ของจริงไหม เราก็ต้องสร้างแบรนด์เราสร้างความมั่นใจเฮ้ยเราปลอดภัยจริงนะเราผ่านที่ทดสอบจากมหาลัยชั้นนำหรือองค์กรชั้นนำที่เป็น third party แล้ว verify ตัวเราขึ้นมาตัวเนี้ยเราต้อง เรียกว่าเราทำอะไรเราสื่อสารด้วยความตรงไปตรงมาจริงใจแล้วเราให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งทอทั้งหมดเลยว่าอ๋อสิ่งทอมันมีแบบนี้นะถ้าคุณอยากแบบนี้คุณทำแบบนี้สิคุณทำแบบนี้แบบนี้สิถ้าคุณทำแบบนี้คุณมาหาเราสิเราช่วยได้แต่ถามว่าทำไมเราต้องทำ เพราะนี่คือจุดข้อแตกต่างระหว่างของเราและของแอนตี้แบคทีเรียของคนอื่น
ในช่วงวิกฤตสถานการณ์โรคระบาด BCL ทำอะไรบ้างครับตอนนั้น
เนื่องจากบริษัท BCL เนี่ยทำ Perma ขึ้นมาเนี่ยเรามองเรื่องของวัตถุดิบเป็นหลัก แต่ตอนนั้นทั้งตลาดเลยมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนหน้ากาก เราเองปุ๊บเฮ้ยเราอยู่ในสิ่งทอเรา ทำพวกนี้ได้หมดเลยเพื่อมาแก้ปัญหาของประเทศชาติหรือของโลกที่มันมีปัญหาอยู่และประกอบกับว่าสินค้าของเราเนี่ยมีนวัตกรรมมันช่วยเรื่องของยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้เนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์ค่อนข้างมาก เราก็มีการคุยกัน ในกลุ่มของเราเองบอกว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำหน้ากากมาสัก 300,000 ชิ้นดูไหมแล้วก็จำกัดครอบครัวละ10ชิ้นถึง15ชิ้นเพื่อกระจายให้ได้ ผมบอกคำนวณดูโอ้โหเราต้องมีถึง 20,000 transaction นะ เราไม่เคยทำ retail เลยเราเคยทำแต่ B2B อย่างเดียวขายเป็น big lot big lot big lot ตอนนั้นก็คุยกันเขาบอกคุยกันทุกทีมก็แผนกตกผลึกกันว่าเฮ้ยเรามาลุยกันดีกว่าเพราะหนึ่งทำให้ตลาดเริ่มมีหน้ากากมากขึ้นช่วยโปรโมทคุณสมบัติของเราสินค้าของเราออกไป แล้วก็ช่วยให้คนได้มีใช้หน้ากาก ที่มีคุณภาพสูงๆโดยที่มีนวัตกรรมของคนไทยตรงนี้ก็ประกอบกันทำกันตอนนั้นก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง เหนื่อยมากสำหรับเราเพราะว่าเราไม่เคยค้าปลีกเราไม่เคยทำการตลาดโชคดีที่ว่าตอนนั้นเราเองก็เป็นบริษัทแรกๆที่ทำออกไปข่าวเริ่มมาตั้งแต่ปลายปีเดือนหนึ่งเริ่มชัดเจนมากขึ้นเราก็เริ่มคิดแล้วเฮ้ยเราทำต้นแบบออกมาเลยแล้วกันว่าเราอยากทำหน้ากากนี้โชคดีว่าพอทำมาปุ๊บเดือน2ก็เริ่มมีสินค้าออกมาเลยมันก็เป็นช่วงโควิดออกมาพอดีแล้วก็ตอนนั้นข่าวก็ค่อนข้างออกไปค่อนข้างเยอะว่าขาดหน้ากากเราก็เลยเรื่องของ communication ตัวนี้ออกไปเรื่องของหน้ากากค่อนข้างออกไปเยอะ ก็ผลตอบรับก็จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังต้องขายหน้ากากอยู่เพราะเรื่องของความเชื่อแต่จริงๆเองเนี่ย mission ของเราคือเราการพัฒนาคู่ค้า เราเองก็จะมีสินค้าตัวอย่างอยู่นิดหน่อยเพื่อให้ลูกค้าได้ลองแล้วก็นำไปต่อยอดกับธุรกิจของคนอื่นเขา
Share of Thought ในมุมของ Perma คืออะไรครับ
อย่างหนึ่งเลยที่ทุกคนมองได้ง่ายๆ คือเรารู้อยู่แล้วเราไม่สามารถแก้อดีตได้ แต่เรานำอดีตมาเป็น ประสบการณ์เรา แล้วก็ lesson learn แล้วก็ทำยังไงให้ต่อไปในอนาคตเราระมัดระวังมากขึ้น ปัญหาถามผมมีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้ทุกข์ พอเราเริ่มทำนวัตกรรมเนี่ย เราตอบคำถามได้คำถามหนึ่งเลยว่า วันนี้ เราหยุดนิ่ง คือเราถอยหลัง
Share of Thought พื้นที่แชร์ความคิดทางธุรกิจให้ทุกคนมีส่วนร่วมแบ่งปันความสำเร็จ